หนึ่งหมดเวลา หยุดเท่านี้หยุดเท่านี้ หยุดเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ฝั่งของน้องว่านก่อน
ครับผม
นับคะแนน
หนึ่งลู
1 คะแนน
ก สองคะแนน
2แล้ว
สาม
ครับ
สี่ ห้า หก หมดแล้
หมดแล้ว
ว
ฝั่งนู้น6 คะแนนฝั่งนี้เยอะไม่แพ้กัน
สารภาพ
ว่า
โกงไปสอง
ลงสองเหรอเหลือเท่าไหร่
สี่
4ใช่ไหมมีลุ้น ฝั่งนี้นะครับ1 คะแนนเดี๋ยวผมหยอดลงเลย2 คะแนน3 คะแนนเฮ้ย
เฮ้ย
4 คะแนน อ้าวเหลือลูกหนึ่ง5 คะแนน ถือว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งชนะไปเลย นะครับเดี๋ยวเรามีของรางวัลแจกให้ด้วยนะฮะ
เย้
เดี๋ยวพูดนะรับรางวัลก่อน นะครับที่ข้างหน้าเลยนะฮะ เดี๋ยวเชิญของรางวัลหน่อยนะครับอยู่ทางไหนทางนู้นนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับกินเฟนจากแมกกาซอยเอ็กซ์ 300รักคุณไม่เปลี่ยนแปลง รวมถึงนะครับกินเฟนจากนะฮะกาโตะน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสนุกสดชื่นดื่มแล้วเคี้ยวตัวจริง รองเท้าแอดด้าจำไปกับเกมจากรองเท้าแอดด้าครับ ยำยำคำเต็มๆใหม่รสสุกี้ทะเลปลาหมึกเน้นๆไข่เน้นๆเส้นบางเหนียวนุ่ม ซัมซุงกาแล็กซี่ S Dual 2ครับยุคนี้ต้องกล้องหน้าถึงรู้ใจ เครื่องดื่มพีกูต้าเพื่อผิวขาวสำหรับสาววัยใสชอบนะสิ นะฮะและสุดท้ายครับปากกาบิ๊กติ๊กบิ๊กติ๊กบิ๊ก ยินดีด้วยนะฮะ
ด้วย
โอเค
เรามาถ่ายรูปพร้อมกันดีกว่าครับ
ตอนนี้